ขอต้อนรับนะครับสู่ช่อง Digital Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับการเข้าร่วมโปรเจกต์นะครับของเว็บไซต์ Diamond Capital นั่นเองนะครับ ผมได้ลงทุนไปนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับเดือนสามนะครับก็ถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยประมาณสี่ทุ่มกว่าถึงห้าทุ่มนะครับก็ลงทุนไปนะครับประมาณ ห้าร้อยหนึ่ง USD นะครับวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง นะครับวันที่ สิบสอง นะครับผมก็ได้รับ Roi หรือว่าเงินปันผลมาแล้วนะครับ สิบ เหรียญนะครับดูช่องตรงที่รวมทั้งหมดนะครับ ยอด Roi นะครับทั้งหมดนะครับจะมารวมอยู่ช่องนี้นะครับ การรับ Roi นะครับจะเป็นเวลาใกล้เคียงกับ เวลาที่เราซื้อแพ็กเกจนะครับ โอเคนะครับทีนี้ ผมจะ ให้ไปดูรายงานนะครับรายงานช่องไหนนะครับว่าเราจะดูว่า Roi นะครับได้รับมาเท่าไหร่นะครับก็ไปที่เมนูด้านบนสามขีดนะครับแล้วก็ไปดูตรงประวัติตรงนี้นะครับแล้วก็ คลิกตรงเลือกการจ่ายเงินนะครับ หัวข้อนี้นะครับเมนูนี้นะครับก็จะเป็นดูรายงานแต่ละวันนะครับว่าวันนี้ได้ เงินปันผลเท่าไหร่นะครับ วันที่ สิบสอง นะที่ผมได้มาครับเป็นวันแรกนะครับก็ได้มาแล้วนะครับ สิบ USD นะครับแล้วก็ได้ Roi วันละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดที่เราลงทุนไปนะครับก็คือ สิบ USD นั่นเองนะครับ ใครที่ลง บี ที ซี ก็คลิก บี ที ซี นะครับ แบบนี้นะครับใครลงเหรียญอะไรนะครับก็ให้คลิกเหรียญนั้นนะครับของผมลง USD ก็ ดูตรง USD นะครับทีนี้นะครับเราก็ไปที่หน้า balance ก็ได้นะครับหน้าแรกนะครับ เราก็จะเห็นนะครับอ่า Roi นะครับที่เข้ามานะครับสิบเหรียญ USD นะครับก็จะเข้ามาช่องด้านบนนะครับหรือว่าจะดูช่องด้านล่างก็ได้ครับที่เขียนว่าได้รับจากการฝากเงินนะครับก็จะเข้าอยู่ในช่องนี้นะครับ ค่าแนะนำนะครับก็จะเข้ามาอยู่ในช่องนี้เหมือนกันนะครับสามารถดูได้เลยนะครับทีนี้นะครับการที่เราจะดูว่าถ้าเราลงทุนไปเท่านี้นะครับจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับต้องใช้ระยะเวลากี่วันนะครับได้ Roi กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็มาดูข้างล่าง ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับสังเกตว่าจะมีสามเหรียญนะครับ USD BTC ETH นะครับก็สามารถเลือกลงทุนได้แล้วกันเลือกเลือกลงทุนได้นะครับนะทั้งสามเหรียญนะครับสมมติว่าผมเลือก USD นะครับอ่า USD นะครับส่วนด้านบนเป็นเมนูที่จะเลือกเอ่อแพ็กเกจนะครับอ่าแพ็กเกจนะครับก็จะมีเอ่อ ด้านบนนะครับอ่าด้านบนเมนูแรกก็จะเป็นขั้นต่ำยี่สิบเหรียญนะครับอ่ายี่สิบเหรียญนะครับถ้าเป็นลงทุน บี ที ซี ขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับเป็น ETH ก็หนึ่ง ETH ครับประมาณนี้นะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างเป็น USD แล้วกันนะครับก็ การดูนะครับอ่าก็เลื่อนลงไปนะเมื่อเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับอ่าเลือกเสร็จแล้วแบบนี้นะครับเราก็เลื่อนดูนะครับ จะมีการคำนวณให้นะครับว่าเราลงทุนยี่สิบ USD นะครับจะใช้เวลา การทำงานนะครับกี่วันนะครับ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็รับ Roi นะครับวันละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นยอดเงินฝากนะครับเหลือทุนเรานะครับ ยี่สิบ ยู เอส ดี นะครับกำไร เก้า ยู เอส ดี รวมทุนและกำไรนะครับ ยี่สิบเก้า ยู เอส ดี นั่นเองครับ อันนี้เป็นการคำนวณของโปรแกรมของ Diamond Capital นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะเลือกเมนูอื่นนะครับก็ลองเลือกดูครับ อันนี้ลงขั้นต่ำนะครับ ห้าร้อย เหรียญนั่นเองนะครับห้าร้อย เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะลงมากกว่า ห้าร้อย เหรียญเราก็พิมพ์ลงไปได้เลยอาจจะเป็น หกร้อย เหรียญ เจ็ดร้อย เหรียญนะครับ ก็พิมพ์ลงไปนะครับ อ่าเราก็มาดูตัวอย่างตรงนี้ได้นะครับ ลงทุน ห้าร้อย ยู เอส ดี นะครับ การทำงาน ยี่สิบห้า วันจะได้ Roi วันละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับข้างล่างก็จะเป็นการคำนวณทุนและกำไรนะข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาอัด ให้ดูกันนะครับ ว่าเราจะรับ Roi อย่างไรได้บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีความสนใจนะครับ หรือว่า มีความที่จะอยากได้กำไรนะครับได้กำไรจากโปรเจกต์นี้นะครับ ก็สามารถทักไลน์ผมมาได้นะครับ การลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะครับ ก็อยากให้ศึกษาข้อมูลนะครับดีๆนะครับ ก่อนการลงทุนนะครับอยากจะให้ใช้เงินเย็นนะครับในการลงทุนนะครับ อย่าใช้เงินร้อนนะครับ มาลงทุนนะ เพราะว่าการลงทุนสายฮิปนะครับ เขาเรียกว่านะครับในแต่ละวันนะครับ ก็จะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้นะครับอ่าเขาเรียกว่านะครับ เราใช้เงินทุนเป็นเงินเย็นดีกว่านะครับ เพื่อให้เรานะครับรับรับความเสี่ยงที่น้อยที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ